สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทั้ง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ชาแนล เล็กๆ ช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถให้กำลังใจกันง่ายๆ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือนนะครับ หรือคอมเมนต์ช่วยผมด้วยนะครับผม เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของพวกเราก็ได้ออกมาแถลงข่าวก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ ซึ่งเว็บไซต์ This is Anfield นะครับ สื่อสายหงส์ชื่อดังที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีได้สรุปเรื่องที่น่าสนใจที่ได้จากการแถลงข่าวไว้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับออกมายกย่องแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ พร้อมทั้งออกมาเปิดเผยวิธีการรับมือฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตที่ได้ชื่อว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้นะครับ โดยผู้จัดการทีมของพวกเราได้ออกมาพูดไว้ว่า ช่วงเวลานี้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในโลกนอกจากนั้นเขายังมีฮาแลนด์กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้อยู่กับทีมอีกด้วย วิธีการรับมือของผมคือปิดช่องทางการผ่านบอลของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อไม่ให้ฮาแลนด์ได้รับบอลมากเกินไป ผมได้รู้จักฮาแลนด์ครั้งแรกก็ตอนที่เขายังเล่นที่ซัลซ์บวร์ก ตอนนี้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเขาแล้ว แม้ตอนนี้พวกเรากำลังค้นหาวิธีเพื่อหยุดเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าฮาแลนด์ก็ยังคงหาวิธียิงประตูได้อยู่ดี เรื่องที่สองนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเริ่มต้นซีซั่นนะครับ หลายคนคิดว่าเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับ จะถือเป็นเกมตัดสินแชมป์ระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ออกมายอมรับว่าเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับ ไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์ในซีซั่นนี้แล้วครับ โดยผู้จัดการทีมของพวกเรานะครับได้ออกมาพูดไว้ว่าที่จริงแล้วเกมนี้ควรเป็นเกมตัดสินแชมป์ในซีซั่นนี้ แต่ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์แต่อย่างใด สำหรับผมแล้วการเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้จะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลของพวกเรา พวกเราต้องทุ่มเททั้งความรู้และความสามารถต่างๆที่มีเพื่อรับมือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ เรื่องที่สามครับ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับยังได้ออกมาอธิบายเหตุผลที่เขาไม่ส่งเฟอร์มิโน่ลงเล่นทุกเกมนะครับ แม้ในซีซั่นนี้กองหน้าชาวบราซิลจะฟอร์มพุ่งขึ้นสุดขีด เมื่อยิงไปแล้วนะครับ แปด ประตูและทำไป สี่ แอสซิสต์ก็ตามนะครับ โดยผู้จัดการทีมของพวกเราได้ออกมาอธิบายเหตุผลไว้ว่า บ๊อบบี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ผมดีใจแทนเขาจริงๆ แม้เขาจะเป็นผู้เล่นที่พิเศษ แต่เราก็ไม่สามารถส่งเขาลงเล่นได้ทุกเกม พวกเราแค่ต้องการใช้กองหน้าให้เหมาะสมกับคู่แข่งที่แตกต่างกันในแต่ละเกม สถานการณ์ของเขาในทีมนั้นยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาจะได้รับโอกาสลงแข่งเสมอเมื่อเขาฟิตและตามแผนการเล่นที่พวกเราวางไว้ พวกเราทุกคนรู้ดีว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเรนเจอร์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้เกมในวันอาทิตย์นี้พวกเราจะ พวกเราจึงต้องเตรียมตัวในในแนวทางที่แตกต่างจากเดิม เรื่องที่สี่ครับ จากกรณีนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจับซาลาห์เล่นกองหน้าในเกมชนะเรนเจอร์ จนซาลาห์นะครับสามารถทำแฮตทริกได้ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ จนแฟนบอลและสื่อมวลชนพากันเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นชนะทีมเรนเจอร์ถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่งได้นั้น ก็เป็นเพราะเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นของซาลาห์ อย่างไรก็ตามนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ไม่เชื่อว่านะครับการจับซาลาห์ไปเล่นกองหน้าจะทำให้ทีมลิเวอร์พูลนั้นยิงประตูได้มากขึ้นแต่อย่างใดครับ โดยผู้จัดการทีมของพวกเราได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ไว้ว่า สำหรับผมแล้วการที่ลิเวอร์พูลยิงประตูได้มากขึ้นนั้น ไม่เกี่ยวกับการจับซาลาห์เล่นกองหน้าแต่อย่างใด ไม่ว่าทีมคุณจะเล่นแผนไหน มันก็ไม่ต่างกัน สุดท้ายแล้วทีมคุณต้องยิงประตูให้ได้ นักเตะต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษ และนั่นคือสิ่งที่ซาลาห์ทำบางสถานการณ์พวกเราก็ได้ครองบอลตอนที่ซาลาห์เล่นทางปีกขวา เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา นักเตะของคุณต้องเล่นได้อย่างยืดหยุ่น เพื่อให้ทีมคู่แข่งเจองานที่หนัก และเรื่องที่ห้านะครับ เรื่องสุดท้ายครับ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะส่งใครลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับ และก็ไม่ได้ออกมาอัปเดตนะครับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมแต่อย่างใดครับ เรียกได้ว่านะครับเก็บข้อมูลในส่วนนี้นะครับไว้เป็นความลับไม่ให้สื่อมวลชนและทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รู้ข้อมูลนี้ก่อนแข่งโดยเด็ดขาดครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมนะครับ และเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทั้ง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ท่านอีกครั้งนะครับ และคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลนะครับ คิดว่าเกมในวันอาทิตย์นี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ และทีมไหนเป็นผู้ชนะครับ